พี่น้องเกษตรกรหลายคนได้ฟังคลิปของผมแล้วก็มีคำถามที่ผมอยากจะตอบคำถาม แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะไม่ถูกใจพี่น้องเกษตรกรบางท่านที่ถามผมมานะครับ ในเรื่องของคำถามที่ว่า ถ้าสมมุติว่ามีหนี้มีสินเยอะแยะเนี่ยถ้าไม่ทำนาแล้วจะไปทำอะไร ถ้าไม่ปลูกมันสำปะหลังแล้วจะไปทำอะไร แต่กับคำถามเนี่ยผมต้องถามกลับไปว่า สมมุติว่าถ้าท่านยังทำนาแบบเดิม หรือว่าปลูกมันสำปะหลังแบบเดิม ถ้าสมมุติว่าขาดทุนอีก แล้วท่านจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้เช่นกันครับ บางคนก็อาจจะตอบผมว่า เอ้า แล้วถ้าสมมุติว่าไปทำอย่างอื่น ที่นอกเหนือจากการทำนาทำไร่มันสำปะหลังปลูกอ้อย ถ้ามันเจ๊งล่ะ มันก็เหมือนกันเท่าเดิม อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความคิดที่ถูกแล้วก็ผิดผสมปนเปกันไป ผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นความคิดที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพียงแค่ว่าแนวทางที่ผมเสนอไปนั้น เป็นแนวทางที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรลองดู ไม่ใช่ว่าไปทำเต็มร้อยนะครับ บางครั้งอย่างเช่นนาแปลงเนี้ยนะครับ นาแปลงเนี้ย ผมอาจจะไม่ได้ทำนาในปีนี้ แต่สมมุติว่าถ้าผมไม่ได้ทำนาทั้งสองแปลง แปลงเนี้ยผมอาจจะปลูกพืชอย่างอื่นที่ไม่ใช่การทำนาทำไมผมถึงจะปลูกพืชอย่างอื่น เพราะว่าพืชอย่างอื่น คือพืชที่ในชุมชนนั้นสามารถที่จะขายได้ อันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ เพราะว่าในชุมชนพื้นที่ของผมนั้นก็มีคนไปขายของตลาดที่กรุงเทพ มีตลาดนัด มีตลาดอะไรก็ตามนะครับ เช่น พวกถั่วลิสง พวกข้าวโพดอะไรต่างๆนี่ ผมก็เห็นเขาขายอยู่ตามท้องตลาด มีการปลูกขายในพื้นที่บ้านผมเนี่ย บางคนปลูกขายนี่ไม่พอขาย ถั่วลิสงนี่ขายดีพอสมควรนะครับสำหรับถั่วลิสง เอาละหลายคนบอกว่าไม่มีประสบการณ์ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีประสบการณ์ เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ ในการที่จะปลูกพืชชนิดใหม่ครับ ถามว่าทำไมเราจำเป็นต้องเรียนรู้ในการปลูกพืชชนิดใหม่ ถ้าสมมุติว่าเราทำนาแล้วขาดทุนต่อเนื่องมาหลายปีทำมันสำปะหลังขาดทุนต่อเนื่องมาหลายปี การลงทุนในเรื่องของการหาความรู้การปลูกพืชแบบใหม่นี่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าถ้าหากว่าเราลงทุนในความรู้เราปลูกพืชชนิดใหม่ที่ไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่อ้อย ไม่ใช่ข้าวโพดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราประสบความสำเร็จ ปีนั้นก็จะกลายเป็นว่าเราได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เงินมา แต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ได้ประสบการณ์ ประสบการณ์เหล่านี้มันจะเป็นประสบการณ์ที่ติดตัวเราไป ถ้าสมมุติว่าเราจะหวนกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง เราก็ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วครับ ความรู้เราก็มี วิธีการในการปลูกในการดูแลเราก็มี และที่สำคัญเรารู้ว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเกษตรกรทุกท่าน แล้วก็หลายคนที่มีคำถามว่ามีหนี้สินแล้วจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้ไหม การเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนั้น ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปปุ๊บปั๊บนะครับ ท่านจะต้องมีความรู้ท่านจะต้องศึกษาตลาดให้ดี เช่น พื้นที่นาที่เหมาะในการทำอย่างอื่น อย่างเช่นนาผมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปีนี้ผมไม่ทำนาอย่างเงี้ย ถ้าผมมีเวลาหรือว่าผมสามารถที่จะทำได้นี่ ผมจะปลูกพวกฟักทอง ปลูกพวกถั่วลิสง ในการที่จะขายตลาด เพราะว่าบ้านผมเองเนี่ยมันอยู่ใกล้ตลาด ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะแนะนำนะครับว่า ท่านใดก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนจากการปลูกมันสำปะหลังไปปลูกอย่างอื่น เช่นปลูกพริกปลูกอะไรต่างๆเนี่ยครับหรือว่าเปลี่ยนจากการทำนาไปปลูกพืชอย่างอื่น อาจจะแบ่งแค่1ใน10หรือ2ใน10ก็ได้ครับ อย่างเช่นมีที่10ไร่เนี่ย ก็ปลูกสักงานหนึ่งสองงานครับเพื่อทดลองดูว่า ปีนี้เราปลูกได้ไหมดูแลได้ไหมตลาดเป็นยังไง แล้วสมมุติว่าปีนี้เข้าท่าทำแค่นี้ได้กำไรประมาณนี้ ถ้าเทียบแล้วกำไรดีกว่าข้าวกำไรดีกว่ามันสำปะหลัง ปีหน้าเราค่อยขยายไปเรื่อยครับขยายเฉพาะพื้นที่ของเราเฉพาะที่เราคิดว่าตลาดรองรับได้ อันนี้จะเป็นตลาดเฉพาะเลยนะครับ ดังนั้น ใครก็ตามที่มีหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรตัวจริงหรือเกษตรกรชั่วคราวนี่การปรับเปลี่ยนจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แต่การปรับเปลี่ยนนั้น ก็ต้องประกอบด้วยความรู้แล้วก็ความเอาใจใส่ของเราด้วยครับ ไม่ใช่ว่าปรับเปลี่ยนไปแล้วไม่สนใจที่จะหาความรู้ไม่สนใจในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษา ทำให้พืชผลทางการเกษตรนั้นออกมาไม่ดี อันนี้ก็จะมาโทษว่าพืชเหล่านี้ไม่ตอบสนองความต้องการอีก อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่มีหนี้สิน การปรับเปลี่ยนจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แต่การปรับเปลี่ยนนั้นท่านต้องดูด้วยว่าในพื้นที่ของท่านนั้น ท่านจะปลูกพืชอะไร เพราะว่าการปรับเปลี่ยนแต่ละครั้งบางคนเก่งออนไลน์นี่อาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าเก่งออนไลน์นี่สามารถสร้างตัวตนได้ภายใน1ปี ภายใน6เดือนเนี่ยสามารถที่จะขายของได้ บางคนทำ YouTube ทำ Facebook รายได้เนี่ย ก็เป็นกอบเป็นกำมหาศาลเลยด้วยซ้ำนะครับ บางคนนี่บางครั้งทำเป็นอาชีพเสริมเช่นการปลูกต้นไม้ ขายกิ่งพันธุ์ไปไปมามากลายเป็นอาชีพหลักก็มี เลิกทำนาก็มี เลิกทำไร่ก็มี มาทำเป็นอาชีพหลักในส่วนของการปลูกพืชขายกิ่งพันธุ์ ปลูกผลไม้ขายผลไม้ หรือว่าปลูกผักพื้นบ้านที่สามารถขายได้ตามท้องตลาดเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงบ้าน หลายคนนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนโดยใช้โลกโซเชียล ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรทุกคนเนี่ย มีมือถืออยู่ในมือกันทุกคน แล้วก็มีเฟซมี YouTube มีแพลตฟอร์มอื่นก็ตามที่อยู่ในมือเนี่ย แทบทุกคนอย่างน้อยๆ ท่านก็มี Facebook เป็นของตัวเอง ถูกต้องไหมครับ หรืออย่างน้อยๆ บางคนก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง อย่างเช่นผมเองเนี่ย ซึ่ง YouTube เนี่ยผมก็ประชาสัมพันธ์สวนบ้าง ผมก็ขายกิ่งพันธุ์พวกฝรั่งบ้าง แต่สมมุติว่าถ้าใครจะปรับเปลี่ยนจริงจังจากการทำนามาปรับเปลี่ยนบางส่วนปลูกพืชชนิดอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ แล้วที่สำคัญคือว่าการเรียนรู้ทางโลกโซเชียล การเรียนรู้การตลาดทางโลกโซเชียลทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องเอาใจใส่ในเรื่องนี้ให้มากๆนะครับ เพราะว่า การขายทางโลกออนไลน์นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆสำหรับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งพี่น้องเกษตรกรต้องเรียนรู้ เพราะถ้าขายทั่วไปตามท้องตลาดทั่วไป ท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าอย่างข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยพวกนี้ ราคาตามท้องตลาดนี่เราจะไปบังคับไม่ได้ว่า ราคาต้องเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าโลกโซเชียลพืชบางชนิด สินค้าบางอย่างนี่เรากำหนดราคาเองได้นะครับ เช่นกิ่งพันธุ์ฝรั่งของผมนี่ผมก็กำหนดราคาเอง บางครั้งก็อิงราคาตามท้องตลาด บางครั้งก็ตามใจลูกค้าบ้าง ตามใจเจ้าของสวนบ้าง แต่เป็นราคาที่ลูกค้าพอใจแล้วก็เราอยู่ได้ อันนี้เป็นข้อดีของโลกออนไลน์ครับ ดังนั้นกับคำถามที่ว่ามีหนี้มีสินเยอะแยะมากมายจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แล้วจะรอดไหม บางคนอาจจะรอด บางคนอาจจะไม่รอด ขึ้นอยู่กับความพยายามและก็ความตั้งใจของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงนั้นผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ใจสู้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจ แล้วยังไม่มั่นใจว่าจะรอดหรือไม่ ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางท่านก็อาจจะทำแบบเดิมไปก่อน แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยท่านก็คงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงวิธีการทำแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าท่านทำแบบเดิมแล้ว มันอยู่จุดเดิมขาดทุนเหมือนเดิม เป็นหนี้เป็นสินเหมือนเดิม อยู่ 10 ปีก็เท่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์ครับที่เราจะทำต่อไป ดังนั้นใครอยากจะหมดหนี้หมดสินต้องลองที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองดู เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้น มันนำผลดีมาให้พี่น้องเกษตรกรเสมอมาครับ อาจจะทนรอหน่อย 2 ปี 3 ปี บางคนก็ 6 เดือนเห็นผล บางคนก็ปีหนึ่งเห็นผล ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมประสบการณ์ในการสั่งสมความรู้ต่างๆ เพื่อให้เรามีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าที่เราจะอยู่จุดเดิม อย่างน้อยเราก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ดี แต่สุดท้ายมันอาจจะทำเงินให้เราได้มากกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ